มือสั่นนะ มือสั่น
เอาเลย โชว์เลยแม่ ว้าว โอ้ my god โอ้ my god
แม่ใบนี้ถือไป
ใบนี้กี่ตังค์แม่ใบนี้กี่ตังค์
แม่ใบนี้ถือไปชายแดนได้ไหม
ไม่อย่าเลยลูก
<laughs> นี่เหรอผู้หญิง50งงมาก ปีนี้อยากได้อะไรจากผัวบ้างคะแม่
ไม่อยากได้อะไร เพราะว่าที่ผ่านมาเขาทำให้เยอะมาก
โอ้ย50แล้วอยากได้อะไรอีกแม่
อยากได้สุขภาพที่แข็งแรง
นี่ อยากได้หุ่นสวยๆ
อยากเป็นที่รักของประชาชนไปนานๆ
เนอะผู้หญิง50คนนี้ก็จะไปชายแดนต่อนะคะ
ใช่
งวดหน้าหรือเปล่าคะเลขเนี้ยงวดหน้าหรือเปล่า
50ไหมแม่
50ไหมออก
งวดหน้าไหมคะ
เออ